นี่พี่น้อง ผึ้งโพรงนะผึ้งโพรงผึ้งป่าผึ้งป่าผึ้ง ผึ้งโพรงอ่ะเขาเรียกผึ้งป่าผึ้งไทยอ่ะนี่ที่ก็แต่ก่อนบ่าวอั๋นทำแล้วมันก็มามีมีมีตัวมาอยู่แล้วนะ มีมีเขาย้ายเข้ามาอยู่แล้วทีหนึ่งแต่อันเนี้ยเขาย้ายออกไปเขาย้ายหนีแล้วนะรังผึ้งรังเนี้ย ย้ายหนีแล้วนี่เขากลับมาอยู่อีกแล้ว มันมีรังใหม่นะมาอยู่ไม่ใช่รังเดิมเนี่ยแล้วก็ บ่าวอั๋นทำไว้แค่สองรังเดี๋ยวจะพาไปดูอีกรังหนึ่ง นี่พี่น้องอีกรังหนึ่งนะ เนี่ย รังนี้ รังนี้อีกรังหนึ่ง เนี่ยเป็นสองรังบ่าวอั๋นทำไว้สองสองอันนะทำรังเขาอะทำไว้ให้เขาอยู่สองอันแต่ก็มีมาอยู่ทั้งสองรัง ผมจริงบ่าวอั๋นอยากได้สักสิบรังนู่นแต่ว่ายังไม่มีเวลาทำนะเดี๋ยวค่อยทำเนี่ย นู่นอีกรังหนึ่งอยู่ทางนู้นเห็นไหมเนี่ยโฟมขาวๆอันนี้อยู่นี่ ดีมากเลยนะพี่น้องเนี่ยมันจะเป็นน้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งที่เราได้มาจากธรรมชาติอะ เนาะน่าภูมิใจทำไว้สองอันทำไว้เป็น อะไรอะเขาเรียกตัวอย่างลองลองทำดูว่ามันจะมีมาอยู่ไหมมาอยู่จริงครับโอเคพี่น้องเดี๋ยวเราค่อยทำเพิ่มกันมีเวลาวันไหนก็ทำเพิ่มทีละลังสองลัง โอเคครับสวัสดีครับ